อ่ะก็แน่นอนฮะคุณครับวันนี้ทั้งสองคนก็ได้แบบว่ามาในนามของมาดามฟิน
ใช่
มีเพลงใหม่ด้วย
ค่ะ
มี
ค่ะ
ซึ่งใครเป็นคนทำให้มาดามฟิน
เพลงมาด้วย
หนูค่ะ
นี่เลย
อ๋อเจนนี่แต่งเองเลยเหรอ
ใช่
ชื่อเพลงอะไรลูก
ฟินค่ะ
โอ้โห
ฟิน
ฟิน
ตรงเลย
ครับ
ตรงเลย
อ๋อ
ฟินเลย
แล้วเอาอีแน็กมาร้องทำไม
ใช่แล้วก็เป็นบุญมากที่ผมให้ได้ผมได้เกาะไปด้วย ครับผม
ไม่นะ
โอ้ยหนูตื่นเต้นมากที่พี่แน็กมา featuring ค่ะ
คือเราเป็นคนเลือกหรือใครเลือกเขามาเนี่ย
เจ้าของแบรนด์เขาก็บอกมาค่ะ
โอ้
ใช่
มันดีเนอะ
มาดามฟินเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูกับแฟนหนูเนี่ยรักกันมากขึ้นยังไงบ้างลูก
ค่ะ มันก็คือมันหอมอะค่ะอย่างที่หนูบอกไปว่าขึ้นคอนเสิร์ตเดินผ่าน
อืม
นี่ก็ฉีด
แฟนคลับ FC ไม่เคยมีงานไหนเลยที่ไม่มีคนถามว่าทำไมใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามทุกงานเพราะมันหอมจริงๆ
ฮะอย่างน้องแน็กเองก็แบบว่าปกติจะไม่ยอมพูดอะไรถ้าไม่ได้ใช้
อืมอืม ใช่ใช่
ทำไมถึงยอมมาพูดถึงมาดามฟิน
ผมตอนแรกผมได้ไปผมก็งงนะผมไปลองฉีกกับน้องหมาน้องแมวก่อนเฮ้ย
เอามาดามฟินไปฉีดกับหมา
อันนี้เรื่อง
ใช่
กับ
อันนี้เรา
ใช่ใช่
แมว
คน
สักแป๊บหนึ่งผมก็แบบเออแต่ผมอะตอนแรกผมก็แบบไม่ได้รู้จักมากใช่ไหม
เทส เลว
แต่ว่าจริงๆคนรู้จักเยอะมากนะพี่เพื่อน
ครับผม
ดังมาก
ผมก็ใช้แล้วผมอะพอมาใช้จริงผมจะใช้สีแดง
สีแดงอ๋อไม่ใช่สีดำ
เออ
ใช่ใช่
อุ้ยอีแน็กฉันใช้สีดำฉันได้ผู้ชายเต็มเลยอ่ะ
ครับใช่
ผู้ชายรักฉันมาก
เอ้ย
แต่สีแดงมัน
อุ้ยตบปาก
อุ้ยอุ้ย
จะหวานหวาน
ครับใช่ผมคนชอบกลิ่นผู้หญิงอยู่แล้วไงผมก็แบบใช้ได้เลย
หอม อ๋อ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลยใช้มาดามฟินไอการแตกต่างมันก็คือฉีดคุณอย่างที่รู้บอกว่ามนุษย์เรามีฟีโรโมนทุกคน
ครับ
ครับ
ครับผม
มาดามฟินเนี่ยมันจะไปเป็นตัวปรับฟีโรโมนอันนี้หนูเชื่อหรือไม่เชื่อ
ค่ะ เชื่อค่ะ
หนูปรับแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะของน้องแน็กก่อนปรับเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็สำหรับผมเนี่ยหนึ่งอ่ะสำหรับผมเลยนะความเข้าใจแบบง่ายสุดที่ผมอยากบอกเลยนะพอเราฉีดน้ำหอมนะถ้าน้ำหอมเราหอมอ่ะใครก็หอมตามใช่ไหมเหมือนเขาใกล้เราเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรหอม
อืม
อืม
อะไรหรือว่าตรงๆเลยถ้าผู้หญิงคนไหนเนี่ยฉีดน้ำหอมแล้วกลิ่นหอมอ่ะผมก็ดมใช่ไหมพี่
อ่าตัวหอมไงตัวหอม
<laughs> ใช่ใช่ ฮะใช่ถ้าตัวแบบถ้าพี่มดไม่ฉีดเนี่ยผมรับไม่ได้เลยนะฮะ
อย่างเนี้ย ไอ้นรก
ครับ โอ้โห
คือกลิ่นมันก็ดึงดูดคนให้เข้าไปหาถูกไหม
ปรากฏ จริง
ครับผมใช่
ฮะเพราะบอกว่าเขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นกลายไปใช้มาดามฟินอย่างตัวหนูเองเขาบอกว่าใช้มาดามฟินปุ๊บความเปลี่ยนแปลงคือความมั่นใจตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราร้องเพลงเหงื่อเยอะบางทีพอ
อืมอืม
ร้องเพลงเสร็จเนี่ยเราต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับประมาณเป็นร้อยคนอะไรเงี้ยค่ะมันก็จำเป็นมากที่จะต้อง
อ่า
อืม
ฉีดหรือว่าพกติดตัว
ครับ
เพราะว่าเวลาถ่ายรูปแฟนคลับมันถึงตัวอยู่แล้วเข้าใกล้ๆอย่างนี้
ไว้ตลอดเวลา ใช่ค่ะบางคนกอดบางคนแนบหน้าอะไรเงี้ยค่ะมัน้ก็แต่ว่าหอมทุกคนทุกคนมั่นใจ
โอ คือถ้าไม่ฉีดนี่ไม่มั่นใจนะบางทีเล่นคอนเสิร์ต 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเนอะอืม
ไม่ค่ะหนูยอมไม่ถ่ายอ่ะใช่ค่ะ
อย่างที่บอกมาดามฟินได้รับการรับรองจากสมาคมน้ำหอมอีฟราฮะ
ครับผม
ครับ
จากสวิตเซอร์แลนด์เลยว่า
ค่ะ
มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวอย่างที่เราพูดไปตั้งหลายรอบว่าคุณแน็กฉีดก็ไอ้แน็กไม่ใช่
อืม
อืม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 
คุณแน็ก
ครับผม
คุณลืมไอ้แน็กฉีดนะฮะก็จะเป็นกลิ่นไอ้แน็ก
ฮะ
เจนนี่ฉีดก็จะเป็นกลิ่นเจนนี่พี่เชาฉีดก็จะเป็นนั้นก็จะเป็นกลิ่นเดียวในโลกแล้วหัวน้ำหอมเนี่ยมาจากฝรั่งเศสแล้วก็สามารถติดทนได้ทั้งวันเลย
ใช่
ครับผม
ครับ
นะฮะเอาจริงๆวันนี้เรามาโปรโมทเพลงใหม่ไม่ได้มาขายน้ำหอมแต่คุณจะไม่มีโอกาสเพราะว่าตอนแรกเขาอ่ะเขียนนั่นเห็นไหมฮะตอนแรกน้ำหอม1ขวด
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม โลชั่น2อย่าง 1,000 บาท
ใช่ค่ะเป็นโปร
ครับ
เป็นโปรอ่ะเนี่ยโปรของหนูคืออะไรครับ
ก็น้ำหอมสีดำ1ขวดนะคะแล้วก็จะฟรีโลชั่นดอกไม้น้ำหอมนี้1ขวดในราคาแค่ 1,000 บาท
อ
ฮะ
ื
ในฐานะเจ้าของ
ม
Madame fin ซื้อชาแนลมาให้ฉันนะฮะ
ครับ
คุณรวยนักใช่ไหมฮะ
คุณรวยฮะ
คุณรวยนักคุณซื้อกระเป๋าไปแล้วเป็นแสนๆมาให้ฉัน
อ่า
เพราะฉะนั้นรวยนักฉันเอาความรวยให้กับท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ โลชั่นไป2หลอด
นี่
แล้วก็ Madame fin 1ขวด
อ่า
ตกชิ้นหนึ่งไม่ถึง300 บาท
สามอย่างในพันเดียวเหรอ
3 อย่าง 1,000 บาทฮะ
เดี๋ยวมดเขา
โอ้บ้า
ถามเขายัง
ไม่ต้องกูรับผิดชอบเองฮะ
เขาไม่มาด้วยเหนียวนี้นะไม่มาด้วยนี่
วันนี้เจ้าของ ก็รวยนักซื้อกระเป๋าชาแนลไปแล้วเป็นแสนๆฉันเป็นของขวัญปีใหม่เพราะฉะนั้น
นี่หักคอสามรอบแล้วนะ
3รอบเอาอย่างนี้คุณจะไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วเป็นโลชั่นดอกไม้2หลอด
อ่า
แล้วก็
น้ำหอมมาดามฟิน
น้ำหอมมาดามฟิน1 ขวด
หนึ่ง
อ่า
แต่โลชั่นไม่
1,000 บาท
โอ้โห
โอ้โห
ให้เลือกนะ
ไม่ให้เลือกไม่ให้เลือกกิจโลชั่นน้ำหอมเนี่ยดอกไม้เนี่ยนะฮะโลชั่นน้ำหอมดอกไม้2หลอดแล้วก็คุณฟังไม่ผิดฮะน้ำหอมอีก1ขวด
ครับ
1,000 บาท
โอ้โห
add ไลน์ที่ไหนลูก
โอ้ถูกเป็นบ้า
add ไลน์ที่ @fin5 ได้เลยค่ะ
ใช่ฮะ
@fin5 ค่ะ
สุดยอด
หรือโทรไปที่ 020300033 นะฮะ @fin5 020300033 หรือคุณ
ตก
QR code มาเอาง่ายๆเนี่ยแหละ ไม่ต้องตกใจกันนะฮะ
ฮะ
คือโลชั่น2หลอด
เราไม่ตกใจหรอกเจ้าของก็
อืม
เจ้า
ตกใจไม่มา
โลชั่น 2 หลอด
สะดุ้งนะเนี่ย
ฮะ
น้ำหอมอีกขวดหนึ่ง 1,000 บาท
ถูกมาก
ตกแล้วเฉลี่ย333
ถูกมาก
บาท 33 3 สตางค์ครับผม
เหลือ
ถูกมากอ่ะ
333 บาท
ครับผม
ถูกไป
คุณไปซื้อของในเซเว่นน่ะยังแพงกว่านี้เลย
ฮ่าฮ่า ใช่ครับ
เตรียมเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ฮะโลชั่น
ถูกไปนะ
2 ไม่ทำไมทำหน้าตกใจอย่างนั้นล่ะ
มันถูกไปนะ
เอ๊ะหรือว่าต้องโทรถามก็ไม่ต้องโทรแล้ว ก็ไม่เกี่ยวนะ
นี่ ไอ้มโนโทนี่อันนี้ตอนแรกนางได้เขียนลองส่องไปเนี่ยเห็นไหมซื้อ
เจนนี่ทำหน้าเหมือนโดนจะตัดตังค์ฮะ อ่า
ไม่ให้ถึงเมื่อไหร่มีจำกัดเวลาป่ะ
น้ำหอม1 ขวด ถึงคืนนี้
ให้ในรายการนี้
คืนนี้นะ
ถึงคืนนี้จนถึงคืนนี้ฮะ
จนถึงคืนนี้นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องมาร้องเพลงกันชื่อเพลงว่า
ฟิ
ฟินฮะ
เย
นค่ะ
ฟิน้ถ้าอย่างนั้นพี่มอบเวทีนี้ให้กับน้องแล้วกัน
ใช่ ได้เลย
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบใครอย่างน้ำหอมอีกครั้งนึงฮะ
ครับผม
ครับ
3อย่างคือโลชั่น 2น้ำหอม1
ครับผม
1,000 บาท @fin50203000033 และแน่นอนฝากเพลงฟินให้น้องๆน้องแน็กแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้องเจลูกสู้ๆนะสู้ๆนะแม่นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สู้นะ
รักพี่มดดำ
โอเคจ้ะนะ
มอบเวทีให้กับเจนนี่และแน็กเลยนะ
มอบเวทีให้หนูนะโอเคจ้ะ
เป็นที่แรกนะป่ะที่ร้องเพลงนี้
ที่แรก
ที่
ใช่
ที่แรก
แรกเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ฝากด้วยครับผม
ที่แรกฮะ
กับซิงเกิลฟินครับ
ร้องผิดขอร้องใหม่ด้วยนะครับ
ไม่ได้ครับผมรายการสด
อ่ะกูช่วยยกเก้าอี้ให้มึงด้วยอ่ะ
ได้ ขอบคุณมากครับ